สวัสดีค่ะคุณส้ม
สวัสดีค่ะคุณกิวี
และสวัสดีค่ะเด็
และสวัสดีค่ะเด็กๆ
กๆ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูฟางค่ะและ
คุณครูอ้อมค่ะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ
เสริมประสบกา รณ์
เอ๊ะครูฟางคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
โอ้ทำไมเราอยู่ที่ที่มีผลไม้เต็มไปหมดเลยคะคุณครูอ้อม
อ๋อ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนหน่วยเรื่องผลไม้แสนอร่อยค่ะ
ว้าวซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูฟางนะคะจะพาคุณครูอ้อมแล้วก็เด็กๆค่ะไปเที่ยวที่สวนผลไม้ของคุณครูฟางด้วยค่ะ
โอ้คุณครูฟางค่ะครูอ้อมอยากไปแล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปคุณครูอ้อมบอกว่าวันนี้มีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
วันนี้นะคะ คุณครูอ้อมมีคำคล้องจองค่ะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ
โอ้คำคล้องจองจะเป็นยังไงเด็กๆอยากรู้หรือยังคะ
ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อันนี้คือคำคล้องจองค่ะ ว้าว
ค่ะคำคล้องจองของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าผลไม้แสนอร่อยค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมนะคะ จะเป็นคนพูด ท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ แล้วคุณครูฟางนะคะ
อ๋อ
จะพูดตามคุณครูอ้อม และก็เด็กๆนะคะ
ได้เลยค่ะ
พูดพร้อมกับคุณครูฟางเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองกันเลยนะคะ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ
ผลไม้ของไทยใครๆก็ชอบ
ทั้งหวานทั้งกรอบชอบกันหนักหนา
ทั้งหวานทั้งกรอบชอบกันหนักหนา
ฝรั่งมังคุดละมุดพุทรา
ฝรั่งมังคุดละมุดพุทรา
อีกทั้งน้อยหน่าหนูจ๋าน่าทาน
อีกทั้งน้อยหน่าหนูจ๋าน่าทาน
ลำไยแตงโมผลโตรสหวาน
ลำไยแตงโมผลโตรสหวาน
น่ารับประทานหอมหวานชวนลอง
น่ารับประทานหอมหวานชวนลองและนี่ก็คือคำคล้องจองผลไม้แสนอร่อยใช่ไหมคะคุณครูอ้อม
ใช่แล้วค่ะ และในคำคล้องจองผลไม้แสนอร่อยนี้ มีผลไม้อะไรบ้างคะเด็กๆ
เอ๊ะเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะคุณครูฟังเห็นอย่างแรกเลยค่ะก็คือฝรั่งค่ะแล้วก็ต่อมาก็เห็นเป็นมังคุดค่ะเป็นผลไม้ที่คุณครูฟังชอบรับประทานด้วยค่ะแล้วข้างบนล่ะคะ เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าลูกใหญ่กว่าลำไย
เราเรียกว่าละมุดค่ะ
อ๋อ แล้วข้างๆละมุดก็คือแอปเปิลเขียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราเรียกว่าพุทราค่ะ
คำคล้องจองผลไม้แสนอร่อยของเราก็มีค่ะ ผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูอ้อมค่ะ
ค่ะคุณครูฟาง
ที่สวนผลไม้ของคุณครูฟางก็มีผลไม้เยอะแยะเหมือนกันค่ะ
โอ้คุณครูอ้อมอยากไปแล้วสิคะ
และเด็กๆอยากไปหรือยังคะ
อยากไปหรือยังคะ
ถ้าอยากไปแล้วนะคะ ลุกมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราวิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คุณครูอ้อมค่ะ นี่เลยค่ะสวนผลไม้ของคุณครูฟาง
โอ้โหสวนของครูฟางใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลไม้เป็นไงคะคุณครูอ้อม
เยอะแยะเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้นี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูฟางก็ได้เก็บผลไม้ค่ะ มาให้เด็กๆได้ดูกันว่า วันนี้ค่ะสวนของคุณครูฟางมีผลไม้อะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว คุณครูฟางพาไปดูหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ และผลไม้แรกของสวนคุณครูฟางก็คืออะไรคะคุณครูอ้อม
แอปเปิลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือแอปเปิลสีแดงน่ารับประทานค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกแอปเปิลว่า apple apple นะคะ
ซึ่งแอปเปิลนะคะจะไม่มีเพียงแค่สีแดงสีเดียวนะคะ ยังมีสีเขียวและก็สีเหลืองด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ว้าวนะคะ แล้วเด็กๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าด้านในของแอปเปิลนะคะเป็นอย่างไร เด็กๆบอกว่าเด็กๆรู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีไหมคะคุณครูอ้อมว่าด้านในของแอปเปิลเป็นอย่างไรจะเหมือนที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า
ไปดูค่ะ
ไปดูเลยว้าว มีมีดมาหั่นแล้วค่ะนะคะ นี่คือด้านในของแอปเปิลนั่นเองค่ะ มีเนื้อสีอะไรคะคุณครูอ้อม
สีขาวออกเหลืองๆนั่นเองค่ะ
โอ้ดูน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณครูอ้อมชอบทานนะคะคุณครูฟาง
แต่ว่าสวนของคุณครูฟางค่ะ ไม่ได้มีแค่แอปเปิลค่ะ ยังมี มีอะไรคะคุณครูอ้อม
ส้มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส้มนะคะ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าส้มภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไรคะ วิแอบได้ยินเด็กๆตอบมาค่ะคุณครูอ้อม ส้มภาษาอังกฤษเราเรียกว่า orange หรือว่า orange นะคะ แต่ส้มค่ะ เรามีแค่สีส้มหรือเปล่าคะคุณครูอ้อม
ส้มนะคะยังมีสีเขียวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะคะ เอ๊ะแล้วเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าด้านในของส้มเนี่ยมีเป็นยังไงอะคะ
คุณครูอ้อมก็อยากรู้ค่ะคุณครูฟาง
แล้วเราต้องทำไงคะ
ก็ต้องไปดูกันสิคะ
พาไปดูเลยค่ะ โอ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
้ ใช่แล้วค่ะเนื้อข้างในของส้มค่ะจะเป็นกลีบๆเล็กๆอะค่ะคุณครูอ้อมสีส้มน่ารับประทานมากเลยค่ะ แต่ว่าหมดหรือยังคะคุณครูอ้อมคุณครูอ้อมคิดว่าครูฟางเอามาแค่นี้หรือเปล่าคะ
ยังไม่หมดแน่เลยค่ะเพราะตอนที่เราไปเก็บนะคะหูผลไม้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูผลไม้ต่อไปเลยค่ะ ว้าวอะไรคะเนี่ยคุณครูอ้อม
มันคืออะไรคะเนี่ย ลูกกลมๆค่ะเอะแล้วก็จะมีขนอยู่ที่
เปลือกด้วยค่ะ
เปลือกด้วยมันคืออะไรนะเด็กๆคิดว่าอะไรคะ อ๋อใช่แล้วค่ะคือเงาะนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะนี่คือเงาะนะคะแล้วภาษาอังกฤษของเงาะค่ะเราจะเรียกว่า rambutan rambutan นะคะนี่คือเงาะนั่นเองค่ะ
ครูฟางค่ะแล้ว
คะ
ข้างนอกลักษณะเป็นแบบนี้แล้วข้างในเงาะนี่จะเป็นยังไงคะ
ข้างในน่าจะมีขนหรือเปล่าคะข้างนอกก็มีขนข้างในก็อาจจะมีขนก็ได้นะคะ
และเด็กๆนะคะคิดเหมือนคุณครูฟางไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ข้างในค่ะไม่มีขนนะคะแล้วเป็นยังไงคะคุณครูอ้อม
เนื้อจะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีเมล็ดด้วยนะคะ
อา อ๋อเมล็ดเป็นเมล็ดตรงกลางใหญ่ๆใช่ไหมคะคุณฟางเคยรับประทานอยู่แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังมีอีกค่ะเรามาอีกเลยเราขนมาเป็นรถเลยอะค่ะคุณครูอ้อมไปดูผลไม้ต่อไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
คือลูกอะไรอะคะคุณครูฟาง
เป็นลูกกลมๆค่ะให้ทายดีกว่าคุณครูอ้อมให้เด็กๆช่วยทายดีกว่าค่ะว่านี่คือผลไม้อะไร
อืมคุณครูอ้อม เหมือนจะเคยเห็นนะคะที่ไปอยู่ที่สวนคุณครูอ้อมเก็บมาด้วยค่ะ
อานะคะผลไม้นี้นะคะเราเรียกว่า
ทับทิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือทับทิมนั่นเองค่ะทับทิมนะคะภาษาอังกฤษนะคะเราจะเรียกว่า pomegranate pomegranate นะคะนี่คือทับทิมค่ะ
เอ๊ะแล้วเนื้อข้างในของทับทิมอ่ะจะเป็นอย่างไรคะครูฟาง
เด็กๆรู้ไหมคะ
แต่เปลือกเป็นสีแดงครูอ้อมว่าเนื้อข้างในก็น่าจะเป็นสีแดง หรือเปล่าคะ
เอ๊จะใช่หรือเปล่านะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเนื้อข้างในของทับทิมเป็นยังไงอาจจะเหมือนส้มหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ
หรือว่าจะเป็นเนื้อเหมือนแอปเปิล
เอ๊ะไม่ต้องเดาแล้วค่ะคุณครูฟาง
ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะคุณครูอ้อม
โอ้โหคุณครูฟางขา อะไรมันอยู่รวมกันตรงนั้นล่ะคะ
เหมือนไข่ปลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือลักษณะพิเศษของทับทิมค่ะทับทิมนะคะเมื่อเราปอกออกมาจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในค่ะซึ่งเม็ดเล็กๆข้างในเนี่ยจะเอาไว้รับประทานนั่นเองค่ะ
โอ
ซึ่งจะมีรสหวานอมเปรี้ยวด้วยค่ะ
้ แต่เด็กๆนะคะเคยรับประทานหรือเปล่าคะ
เด็กๆอุ๊ยแอบได้ยินเด็กๆบางคนบอกว่าเคยรับประทานค่ะซึ่งทับทิมนะคะเราสามารถนำไปสกัดเป็นน้ำทับทิมได้ด้วยค่ะ
โอ้ไว้คุณครูฟังทำให้ครูอ้อมดื่มหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังมีอีกค่ะไปดูต่อไปเลยค่ะ
ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าแก้วมังกรค่ะ
อ ใช่แล้วค่ะนี่คือแก้วมังกรค่ะหรือภาษาอังกฤษนะคะเราจะเรียกว่า dragon fruit ค่ะ dragon fruit นะคะนี่คือแก้วมังกรนะคะสีสวยมากเลยนะคะคุณครูอ้อมดูสิคะเปลือกของเขามีหลายสีเลยอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยจะสีเหมือนกับข้างนอกหรือเปล่าคะคุณครูอ้อม
เอ๊ะครูอ้อมว่า น่าจะเหมือนนะคะครูอ้อมว่าน่าจะเหมือนทับทิมอะค่ะเพราะว่าเปลือกทับทิมก็ยังเป็นสีแดงเลย
อืม ใช
ข้างในก็ยัง่เป็นสีแดงเลยอันนี้เปลือกเป็นสีชมพูครูอ้อมว่า
เอ
เนื้อข้างในก็จะต้องเป็นสีเหมือนเปลือกแหละค่ะคุณครูฟาง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไม่ต้องเดาค่ะไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ คุณครูอ้อม
ว้าวเนื้อข้างในไม่เหมือนสีเปลือกเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแก้วมังกรนะคะจะมีเนื้อสีขาวแต่ค่ะมีบางชนิดนะคะก็เป็นแก้วมังกรที่มีสีเดียวกับเปลือกเลยค่ะจะออกเป็นสีม่วงเข้มๆค่ะคุณครูอ้อม
ครูฟางขาและไอ้จุดดำๆตรงนั้นมันคืออะไรล่ะคะ
คะ เอ๊ะจุดดำๆตรงนั้นเหรอคะคุณครูอ้อมนั่นก็คือเมล็ดของมันนั่นเองค่ะซึ่ง
แล้วเราสามารถทานได้ไหมคะ
ทานได้สิคะเอ๊ะทำไมนะคะคุณครูอ้อมกลัวทานแล้วจะไปเติบโตในท้องเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะกลัวจะปวดท้องค่ะคุณครูฟาง
ไม่ค่ะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเจ้าแก้วมังกรนี้นะคะเราสามารถทานได้ทั้งเมล็ดเลยค่ะ
อ๋อ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังมีอีกค่ะเพราะว่าคุณครูฟางมีสวนที่ใหญ่มากเลยค่ะไปดูผลไม้ต่อไปกันเลยค่ะ ว้าวอะไรคะคุณครูอ้อม
อุ๊ยเหมือนทับทิมเลยค่ะ
เอ๊ะทับทิมหรือเปล่าใบ้ให้ค่ะเนี่ยเป็นผลไม้สุดท้ายแล้วค่ะที่คุณครูฟางเก็บมาให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะ
อืมเดี๋ยวครูอ้อมขอคิดก่อนนะคะคุณครูฟาง
เด็กๆช่วยมองภาพแล้วคิดหน่อยได้ไหมคะว่านี่คือผลไม้อะไรใครตอบถูกเอาไปเลย 2,000 ดาว
เอ๊ะครูอ้อม คิดออกแล้วค่ะ
อะไรคะคุณครูอ้อม
เสาวรสค่ะคุณครูฟาง
เสาวรสเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะคุณครูอ้อมเอาไปเลย 2,000 ดาวค่ะ นะคะนี่คือเสาวรสค่ะซึ่งมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า passion fruit นะคะ passion fruit นะคะก็คือเสาวรสนั่นเองค่ะคุณครูอ้อม
ค่ะอันนี้คือลักษณะของเสาวรสนะคะก็จะเป็นรูปทรงวงกลมนะคะแล้วสีของเขานะคะก็จะเป็นสีออก
ใช่
ชมพูม่วงๆนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบชมพูม่วงๆนะคะ แต่ว่าชมพูม่วงๆเนี้ยนะคะ ถ้าเราทานเข้าไปเนี่ย ยังจะมีรสชาติที่เปรี้ยวอยู่ค่ะ
อืม
แต่จะมีอีกสีหนึ่งค่ะเมื่อเขาเริ่มแก่ลงนะคะ เขาจะมีออกเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราทานไปแล้วเนี่ย โห รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เปรี้ยวหวานอร่อยมากเลยค่ะ ด้านในของเสาวรสเนี่ยนะคะ ครูฟางนะคะ แอบใบ้ค่ะว่าเขามีลักษณะที่พิเศษค่ะ
เป็นยังไงคะคุณครูฟาง
เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นค่ะ หรือเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆอาจจะไม่กล้ารับประทานค่ะ
แต่ให้ครูอ้อมลองเดาดูก่อนไหมคะ
ได้ค่ะได้คุณครูอ้อมและเด็กๆลองเดาสิคะว่าข้างในเป็นยังไง
มันน่าจะเป็น มันรูปลักษณะเหมือนทับทิมครูอ้อมว่ามันน่าจะ มี เมล็ดเยอะๆเหมือนทับทิมหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเนื้อสีขาวเหมือนแอปเปิลนะ
ไม่ต้องเดาแล้วค่ะ ไม่ต้องเดา เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปดูเลย นี่ค่ะ นี่คือด้านในของเสาวรสค่ะ คุณครูอ้อม
โอ้โหน่ารับประทานจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆจะอาจจะแบบ อุ๊ย เหมือนรังผึ้งเลยค่ะ หรือว่าเหมือนอะไรทำไมเป็นเม็ดๆเยอะๆเลย เราจะรับประทานได้ไหม เราสามารถรับประทานได้นะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งเมล็ดเลยนะคะ และเราก็ยังสามารถนำเอาไปทำเป็นน้ำเสาวรสได้ด้วยค่ะ คุณครูอ้อม
โอ้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจบจากตรงนี้นะคะครูอ้อมจะต้องไปลองทานเสาวรสแล้วล่ะค่ะคุณครูฟาง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูปันจะไปเก็บจากสวนมาให้คุณครูอ้อมเอาไปฝากคุณครูแล้วก็เด็กๆด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆ และนี่ก็คือผลไม้ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ แต่คุณครูอ้อมค่ะ สังเกตไหมคะว่าผลไม้แต่ละอย่างเป็นยังไงคะ
มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณครูอ้อม
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าส่วนประกอบของต่างๆของผลไม้นะคะ ก็อาจจะมีที่เหมือนกันและแตกต่างกันแล้วแต่ผลไม้แต่ละชนิดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผลไม้ต่างๆในสวนคุณครูฟางแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังจะได้รับความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของผลไม้นั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆคะเรามาดูส่วนประกอบของผลไม้นะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูอ้อมยกตัวอย่างผลไม้มาหนึ่งชนิดค่ะคือแอปเปิลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไปดูส่วนประกอบแรกกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบที่1นะคะคือใบนั่นเองค่ะ
อ ใบนะคะ ส่วนประกอบที่2ค่ะ นั่นก็คือก้านค่ะ นี่คือก้านนะคะ เป็นส่วนประกอบของผลไม้อยู่ด้านบนค่ะ
และส่วนที่3นะคะคือเปลือกนั่นเองค่ะ
ว้าวค่ะ เปลือก ซึ่งนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดที่เด็กๆได้เห็นตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าส่วนประกอบภายนอกของผลไม้นั่นเองค่ะ คุณครูอ้อม
ใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบภายในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ ว้าว นี่เลยค่ะ ยกตัวอย่างเป็นแอปเปิลเหมือนเดิมค่ะ มาดูส่วนประกอบแรกเลยค่ะ คืออะไรคะคุณครูอ้อม
คือเนื้อนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และส่วนประกอบต่อไปค่ะ ตรงนี้เลยนั่นก็คือเมล็ดค่ะคุณครูอ้อมนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนประกอบ
ภายในค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ภายในของผลไม้นั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อผลไม้ลักษณะของผลไม้และก็ส่วนประกอบของผลไม้กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ
เกมในวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยครูอ้อมตามหาผลไม้ที่ไม่มีอยู่ในภาพที่กำหนดค่ะ ด้านบนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะมีตัวเลือกให้เด็กๆอยู่ข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วจิ้มไปที่ช่องสีเหลือง ช่องสีเขียว หรือช่องสีชมพูนั่นเองค่ะนะคะ มาแล้วค่ะ ตัวเลือกของเราช่องสีเหลืองคือส้ม ช่องสีเขียวคือฝรั่งค่ะ แล้วสีชมพูคืออะไรคะครูอ้อม
เชอรี่ค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ถ้ารู้คำตอบแล้วเด็กๆใช้นิ้วจิ้มไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูฟังจะให้เวลาทั้งหมด
5 วินาทีค่ะ
ใช่ค่ะนับแล้วนะคะ
1 2 3 4
และ
5
ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สีเขียวนั่นเองค่ะ ก็คือฝรั่งนั่นเองค่ะ ไม่มีอยู่ในภาพค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ หุย โหมีผลไม้หลายชนิดเลยค่ะ
ใช่
ขอตัวเลือกมาเลยดีกว่าค่ะ คุณครูอ้อม โอ้ เด็กๆ รู้คำตอบหรือยังคะ ถ้ารู้แล้วใช้นิ้วของเด็กๆ จิ้มไปเลยค่ะ โดยจะให้เวลาทั้งหมด 5 วินาทีค่ะ เริ่มนับเลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตึ๊ด กีวีนั่นเองค่ะ ในช่องสีชมพูค่ะ ไม่มีอยู่ในภาพค่ะ
เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะมีผลไม้
กลมๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะครูฟาง
มีสีเขียวกับสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกกันเลยดีไหมคะ
ไปเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ โอ้ตัวเลือกก็มีสีแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆ รู้คำตอบหรือยังคะ ถ้ารู้แล้วใช้นิ้วจิ้มไปเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมกับครูฟางจะเริ่มนับ
1 2 3
4 และ
5 ค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือ
สี เหลืองนั่นเองค่ะผลไม้คือ
แอปเปิลค่ะ เพราะว่าแอปเปิลไม่มีอยู่ในภาพนั่นเอง
และในวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ก็ได้ไปที่สวนผลไม้ของคุณครูฟางค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อผลไม้ ลักษณะและส่วนประกอบของผลไม้ที่ไร่คุณครูฟางด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ และก็ยังได้เล่นเกมสนุกๆอีกค่ะ เด็กๆ สนุกไหมคะในการเล่นเกมและเที่ยวสวนผลไม้ครูฟาง
สนุกไหมคะ
อุ๊ยได้ยินเด็กๆตอบว่าสนุกค่ะคุณครูอ้อมแต่ในครั้งต่อไปนะคะ คุณครูฟางจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ขอให้เด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้อม และก็คุณครู
ฟางค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย